Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ONET ม.3 part สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็น Part 3 นะคะ writing เกี่ยวกับการเขียน แน่นอนก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับ grammar เข้ามานะคะ ซึ่งมีแค่ 9 ข้อเอง เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ writing 1 นะคะ ข้อ 24 ถึง 27 เขาให้เลือกข้อที่ถูกที่สุดนะคะ เป็นการเขียนไดอารี่นะคะเรามาดูก่อนว่าใครเป็นคนเขียนนะคะ ซึ่งเวลาเราอ่านไดอารี่หรือว่าจดหมายนะคะ คนที่เขียนจะต้องอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เขียนไดอารี่ก็คือคาเมเลียนะคะ การขึ้นต้นไดอารี่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมาขึ้นต้น Dear Diary นะคะ เขาบอกว่า today I feel that society is so focused on plans วันนี้ฉันรู้สึกว่า society society คืออะไรคะ society เป็นคำนาม society social society ก็คือสังคมนะคะ ตรงนี้เป็นคำนาม ถ้าเป็น adjective ก็คือ social นะคะ เป็น adjective เขารู้สึกว่าเนี่ยสังคมของเรานะคะ คนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะคะ โฟกัส เกี่ยวกับ plans การวางแผนนะคะ plan คำนี้น่าสนใจตรงที่เขาเป็นได้ทั้ง verb แล้วก็ noun นะคะ แต่ในที่นี้ก็คือเป็นคำนามนะคะ ก็คือการวางแผนแผนการนะคะ What do you want to dot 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 in 5 years? คุณต้องการที่จะดึงในอีก 5 ปี เดี๋ยวเรามาดู passage มาดูย่อหน้าที่ 1 นะคะ paragraph 1 กันก่อนนะคะ What is your ultimate life goal? อะไรนะคะคือ ultimate เป้าหมายสูงสุดของชีวิตนะคะ ultimate นะคะ final final นะคะ เป้าหมายหลัก เป้าหมายสูงสุดนะคะ extreme นะคะ ultimate final extreme ultimate นะคะ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณคืออะไร Everyone expects you to answer these questions in 0.5 seconds น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าทุกคนน่ะ expect ว่า ก็คือคาดหวัง expect เป็น verb แปลงร่างเป็น expectation คำนามนะคะ expect expectation คาดหวังนะคะ ว่าคุณน่ะจะตอบคำถามพวกนี้ได้ภายใน 0.3 วินาที ใช่นะคะ เป็นสิ่งที่แม้ทั้งเป็นครูบางทีก็ถามนักเรียนอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ คนมักจะ focus on plans นั่นเองอ่ะทีนี้แวะมาดู choice number 24 หน่อยนะคะ ก็จะมีคำว่า allow allow แปลว่าอะไรคะ อนุญาตนะคะ arrange จัดเรียง จัดเรียงนะคะ เหมือนเรียงลำดับนะคะ arrange achieve ทำให้สำเร็จไปสู่เป้าหมาย announce ประกาศนะคะ announce ประกาศเพิ่มอีกสักคำนะคะ announce declare ประกาศนะคะเพราะฉะนั้นข้อ 24 มาดูความหมาย อันนี้เป็นเรื่องของ vocab เนาะว่าเราจะเลือกอะไรนะคะ What do you want to ตอบข้อไหนดีคะ แน่นอนเขาพูดถึงเป้าหมาย เพราะฉะนั้นการที่จะไปเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จก็คือ achieve นะคะ number 3 นะคะ ต่อมาค่ะ paragraph 2 นะคะ Although I am a firm believer of making plans although นะคะ เป็นคำเชื่อมประโยคที่เราต้องรู้นะคะ although แม้ว่า แม้ว่าฉันจะเป็นคนที่เชื่ออย่าง firm เชื่อแบบ firm หนักแน่นนะคะ steady นะคะ of making plan ก็คือเชื่อแบบเชื่อในการวางแผนนั่นเองนะคะ I do believe that we dot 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 that plans will only bring us so far. I do believe เป็นการย้ำเลยนะคะว่าฉันก็เชื่อนะ ฉันเชื่อจริงๆว่าพวกเราจะเรื่องแผนการนั้นจะนำพาพวกเราไปให้ไกลนะคะ ข้อนี้มาดู ข้อนี้ไม่ใช่คำศัพท์ไม่ใช่ vocab แล้วนะคะ แต่เป็นการจัดเรียงคำนะคะ ข้อนี้ถ้าหนูเข้าใจในเรื่องของ modal verb นะคะ พวก shall should will would นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าจัดเรียงอยากถูกต้องสวยงามต้องเป็น number one นะคะ ขึ้นต้นด้วย should ก่อนนะ should really never forget should นะขึ้นต้นตามด้วยปกติถ้าสั้นๆเลยก็คือ should ตามด้วย verb ช่องที่1นะคะอุ้ยตามด้วย verb ช่องที่1นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นมี verb ช่องที่1ก็คือคำว่า forget นั่นเองค่ะ แต่เป็นการเน้นย้ำนะว่าพวกเรานะคะ พวกเรา ควรจะเชื่อนะคะ ไม่ใช่ควรจะเชื่อสิ ควรจะไม่ลืมนะคะ never forget แผนการนะคะ ที่นำพาพวกเรามาถึงจุดหมายตรงนี้นะคะ You cannot foresee in which dot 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 we need to go. Foresee ก็คือการคาดการณ์พยากรณ์เห็นเหตุอนาคตล่วงหน้าแบบนี้นะคะ predict foresee predict นะคะ คาดการณ์พยากรณ์เห็นอนาคตล่วงหน้านะคะ พวกเราแน่นอนว่าไม่มีใครเห็นอนาคตล่วงหน้านะคะ เราไม่รู้ว่า ONET ที่จะถึงนี้เราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้เราก็คือตั้งใจนะคะ คนที่มาถึงคลิปที่3นี้ก็คือคุณมุกเชื่อว่าอย่างน้อยอะคะแนนหนูต้องแบบสวยงามพอสมควรนะคะ หรือว่าถ้าเดี๋ยวใครได้เต็มก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะอ่ะ foresee in which number 26 we need to go ก็จะมี detection detection ให้หนูนึกถึง detective นะคะ detective โคนันหนูรู้จักเปล่า detective ก็คือเกี่ยวกับการสืบสวนนะคะ detection เป็นคำนามนะคะ ทุกข้อตรงนี้เป็นคำนามหมดเลยนะคะ ลงท้ายว่า tion นะคะ suffix tion deduction การลดทอน donation การบริจาค donation นี่ควรรู้นะคะ การบริจาค การบริจาค direction ทิศทางนะคะ อันนี้เราพูดถึงเป้าหมายคำที่แบบน่าจะสอดคล้องกันที่สุดก็คือ in which direction นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปทางไหน ก็คือเราไม่เห็นอนาคตว่าเราจะไปทางไหนใช่ไหมคะ We will just never know. พวกเราก็ไม่รู้ That is why you can make a life plan, but you cannot plan your life. อันนี้เก๋นะคะ เป็นประโยคเก๋ๆกรุบๆนะคะว่า พวกเราอะสามารถวางแผนชีวิตได้ แต่ก็ไม่หมายความว่าจะวางแผนให้มันเป็นไปตามนั้นนะคะ ก็คือแน่นอนว่าเราต้องมีแผนการในชีวิตนะคะ เราเรียนถึงตรงนี้เราอยากเข้าเรียนต่ออะไรนะคะ เราอยากไปโรงเรียนไหน เราอยากได้คะแนน ONET ไปทำอะไร โอเค มันอาจจะไม่ได้ใช้ในการสอบเข้า แต่เหมือนเราได้วัดตัวเองนะคะ มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่อหน้าสุดท้ายค่ะ I am not saying that making plan is not good. ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าการวางแผนนั้นไม่ดีนะ I am just saying that dot dot on why you want to fulfill these plans is even better. ฉันจะบอกว่าอะไร มี remaining ก็คือคงไว้ remain ก็คือยังคงอยู่ reminding นึกถึงนะคะ นึกถึง ทำให้เรานึกถึงนะคะ remind reflecting สะท้อน renovating renovate บ้าน renovate ก็คือ rebuild นะคะ สร้างใหม่นะคะ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหม พอเราเห็น repair ซ่อมอะไรเงี้ย renovate rebuild repair นะคะ ซ่อม ข้อนี้นะคะ 27 ฉันแค่จะบอกว่า reflecting นะคะ reflecting on why you want to fulfill these plans is even better เขาอยากจะสะท้อนให้เห็นนะคะว่าทำไมเราถึงอยากจะ fulfill ก็คือเติมเต็มทำให้แผนการนี้สำเร็จนั้นดีกว่า ก็คืออยากให้เรารู้เหตุผลของแผนการนี้ดีกว่า คือไม่จำเป็นว่ามันไม่ตามแผนการแล้วเราจะแบบเศร้า depressed ใช่ไหม มาต่อค่ะ It is like creating a bigger picture เหมือนกับการสร้างรูปนะคะ รูปขนาดใหญ่ ก็คือเหมือนการมองภาพรวมมุมกว้างนะคะ If you know what you are living for ถ้าคุณรู้ว่าเราอยู่เพื่ออะไรนะคะ It does not matter if you do not stick to your initial plans นะคะ มันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะคะ It does not matter อันนี้เป็นกึ่งกึ่งสำนวนเนาะ doesn't matter does not matter ก็ไม่ได้มีความสำคัญไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะต้องยึดติดกับ initial plan initial ก็คือแรกเริ่มแผนการแรกนะคะ ทุกอย่างมัน flexible มันยืดหยุ่นได้นั่นเอง ไม่จำเป็นต้องแบบโฟกัสกับสิ่งนั้นยึดติดนั่นเองนะคะ อันนี้ดีนะคะ เป็นไดอารี่ที่แบบว่า ปกติเวลาเราเขียนไดอารี่ก็คือเขียนว่าฉันทำอะไรที่ไหนอย่างไรใช่ไหมคะ เออ นี่ก็ดูเป็นแบบมีอะไรให้เคสนิดนึงนะคะ เลิศเลิศเก๋ๆค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะ Writing จะมีแค่2 writing นะคะ เขาบอกว่า writing ที่2 มี situation มาว่า you have seen the movie Spider-Man Far From Home อันนี้จะง่ายนะ คือจะบอกว่า ONET ม.3 จะมีเรื่องของ Superhero บ่อยนะคะ เรื่องของ Marvel คือคนออกข้อสอบน่าจะชอบ Marvel นะคะ ก็จะมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ครั้งก่อนก็มีเหมือนกัน อันนี้ถ้าใครเคยดู Spider-Man ภาคที่น้องทอมฮอลแลนด์เล่นนะคะ Far From Home ก็น่าจะแบบ เอ๊ะเอ๊ะอ๋อๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่เคยไม่เป็นไรค่ะ And are now reviewing it เดี๋ยวเราจะได้อ่านรีวิวหนังนั่นเองนะคะ เรื่อง Spider-Man Far From Home นะคะ มาเริ่มกันเลย Spider-Man hits the road in Spider-Man Far From Home นะคะ เขาก็เกริ่นนำนะคะว่าตอนเนี้ย Spider-Man ภาคล่าสุดก็คือเรื่อง Far From Home นะคะ Peter Parker's European school trip dot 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 when a superhero named Mysterio who is from an alternate Earth shows up นะคะ showed up เขาบอกว่าเป็นถ้าเคยดูอันนี้ครูเคยดูนะครูว่าครูเคยดูแหละ <laughs> น่าจะเหมือนมีใน Netflix อยู่นะคะ ก็คือเป็น feel แบบเป็นตอนที่ Peter Parker นะคะ พระเอกของเรานะคะ ไป field trip ที่ต่างประเทศในแถบยุโรปนะคะ ไปทัศนศึกษานะคะเลิศนะคะ ไปทัศนศึกษาที่ยุโรปเลยทีเดียว แล้วก็ได้เกิดบางสิ่งขึ้นเมื่อมีซูเปอร์ฮีโร่อีกคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Mysterio ได้แสดงตนขึ้นมานะคะ ว่าเขามาจาก alternate Earth นะคะ ไอชื่อเฉพาะต่างๆ นี่หนูไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องนั่งอ่านอยู่นะคะ แบบ it's okay นะคะ เพราะว่าข้อ 28 นี้เห็นไหมทดสอบโครงสร้างนะคะเรามาดูว่าแต่ละโครงสร้างเป็น tense อะไร เป็นโครงสร้างอะไรนะคะ ต้องตอบได้นะคะ interrupt เติม s present sim นะคะ present sim simple นั่นเองค่ะ เติม s นะคะ ประธานเป็นเอกเพราะเติม s es interrupt แปลว่ามาขัดจังหวะนะคะ ขัดจังหวะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ คอมครูiPad ครูเกิดบางสิ่งขึ้นนะคะ sorry ค่ะ ถูก interrupt นะคะ ถูกขัดจังหวะ is interrupting is interrupting verb to be ตามด้วย verb ing present con ค่ะ Is interrupted is interrupted verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เป็น passive voice has interrupted has interrupted has have ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เป็น present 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 perfect นะคะ คือไม่อยากจะบอกว่าเป็นทริคหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ข้อสอบ ONET ม.3 ONET ม.6 นะคะ ข้อไหนเป็น passive voice มักจะเป็นข้อที่ถูก อันนี้ก็เป็นทริคเวลาหนูนึกอะไรไม่ออกนะ อย่าบอกว่าแบบก็ครูมุกบอกว่ามันเป็น passive voice ไม่ใช่ คือถ้าหนูเข้าใจจริงๆอ่ะครูก็แฮปปี้มากนะคะ แต่ว่าถ้าหนูจะเดาอะค่ะ แล้วหนูไม่รู้จะเดาอะไร หนูก็ไปเลือก choice ที่เป็น verb to be is am are was were ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 3 ค่ะ เพราะเขาบอกว่าการทัศนศึกษาที่ยุโรปของ Peter Parker ค่ะ ได้ถูกขัดจังหวะนะคะ มันไม่ได้ขัดจังหวะตัวเอง มันถูกขัดจังหวะนะคะ ประธานเป็นผู้ถูกกระทำ passive voice นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ he ในที่นี้ก็คือซูเปอร์ฮีโร่อีกคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Mysterio นะคะ He asked for Peter to defeat an evil elemental นะคะ เขาได้มาขอนะคะ ask for ขอ ขออะไรนะคะ นี่เป็นคำศัพท์นะคะ ขออะไรสักอย่างจาก Peter นะคะ เพื่อที่จะ defeat defeat ถ้าแปลตรงๆก็คือทำให้แพ้ในที่นี้ก็คือไปสู้นะคะ ไปสู้กับ evil นะคะ evil ก็คือมารไหมแปลเป็นไทยสวยๆ evil เราก็รู้นะ evil นะก็คือแบบอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ดีนะคะ ที่ชื่อว่า elemental นะคะมาดูความหมายของ help อันแน่นอน help ความช่วยเหลือนะคะ เป็นได้ทั้ง verb ทั้ง noun แต่ในที่นี้เป็น noun ใช่ไหม ใช่ทำเองตอบเอง ideal ก็คืออุดมคตินะคะ อุดมคติตามที่เราแบบคาดหวัง revenge เป็นได้ทั้ง verb ทั้ง noun เหมือนกันนะคะการแก้แค้นนะคะ การแก้แค้น confession การสารภาพ เขามาขออะไรลูกเขามาขอความช่วยเหลือ มาขออุดมคติ มาขอการแก้แค้น มาขอคำสารภาพ มาขอความช่วยเหลือนะคะfor help นะคะ Unfortunately น่าเสียดายนะคะ หรือว่าโชคร้ายนะคะ น่าเสียดายเดี๋ยวเขากำลังจะ เมื่อกี้เขาเป็นการบอกว่าเรื่องเนี่ย ภาคเนี้ยเกี่ยวกับอะไร ทีนี้เขาก็จะ เดี๋ยวเขาจะใส่ความคิดเห็นแล้วนะคะ เพราะเป็นรีวิวนั่นเองค่ะ Far from home comes off เห็นไหมคำเติม s เป็น present simple นะคะ comes off dot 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 in this story about a high school trip ไปดู choice 30 ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ choice นะคะคำสำคัญของเราก็คือ awkward นะคะ ก็คือมันจะแปลว่าแปลกๆ แบบสถานการณ์แปลกๆนะคะ แปลว่าเขาเริ่มให้ negative นะคะ ความคิดเห็นที่เป็นลบนิดหน่อยนะคะ ก็คือเขาว่ามันแปลกๆ เพราะว่ามันเริ่มจากการที่เป็นทัศนศึกษาของนักเรียนนะคะ นักเรียนม.ปลายด้วยนะคะ ข้อนี้เรียงอย่างสวยงาม จริงๆมันจะเป็นเหมือนภาษาพูดนะคะ รีวิวเนี่ย as kind of awkward นะคะ แปลกๆ นำเสนอแบบ มันแบบไม่ค่อย smooth มันดูแปลกๆนะคะ And dot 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 it does some good things with Parker dealing with the loss of his mentor Iron Man. There's too much Iron Man in this Spider-Man movie. ใช่ ถ้าเหมือนเราดู Marvel มาเราก็จะรู้ว่าเราได้สูญเสีย Iron Man ไปนะคะเศร้ามากจริงๆไม่ได้ดูภาคก็ภาคก่อนนะเหมือนคุณไม่ได้ดูแต่ว่ามาดูภาคนี้ก็รู้ว่าแบบเขาได้สูญเสีย mentor ไปนะคะ คนที่สอนเขานะคะ ก็คือ Iron Man แต่คนที่เขียนรีวิวเรื่องเนี้ยเขามองว่าแบบพูดถึง Iron Man เยอะเกินไปนะคะ And 31 ข้อนี้เชื่อมประโยคนะคะ เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติม and why นะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันนำเสนอเรื่องราวแปลกๆ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ได้ it does some good things with Parker dealing with the loss of mentor คือมันก็ดีแหละที่ได้แบบพูดถึง Iron Man แต่ว่าเขามองว่ามันเยอะเกินไปนะคะ A mess นี่เขามองว่ามันเป็น a mess เลยนะ ความยุ่งเหยิงความพังพูดง่ายๆพังนะคะ ตั้งแต่เริ่มจนถึงจบ although still sorry ค่ะ so still entertaining ก็คือตั้งแต่เริ่มถึงจบก็คือเหมือนรู้สึกเขารู้สึกว่ามันพังพินาศนะคะ แต่ว่ามันก็ยังสนุกอยู่นะ คือเหมือนเข้าใจไหมเหมือนบางเรื่องมันก็ปมอะไรต่างๆ มันดูมีความขัดแย้งกัน แต่ว่าดูรวมๆไปก็มันก็ entertaining อยู่นะ so นะคะก็เหมือนแบบว่า แต่มันก็ยังโอเคอยู่นะ ในเรื่องของความบันเทิง Spider-Man Far From Home dot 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 as a Spider-Man film 32 ค่ะ มาดูโครงสร้างค่ะ เป็นเรื่องการใช้ adjective เติม ing กับเติม ed นะคะ อันนี้ตัดออกไปเลยนะคะ มันจะพูดถึงใช้ will มาจากไหนได้ยังไงนะคะ มันเขาพูดเขาผ่านไปแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้ past perfect ด้วย ทีนี้ค่ะสองคำนี้ disappointing กับ disappointed นะคะ เป็น adjective ทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ ถ้าเติม ing จะแปลว่าน่าจุดๆ disappointing ก็คือน่าผิดหวัง แต่ถ้าเติม ed จะแปลว่ารู้สึกด รู้สึกผิดหวัง ทีนี้เขาไม่ได้พูด เราต้องมาดูที่ย้อนกลับมาดูที่ประธานนะคะ ประธานส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่คนเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนตรงเนี้ย เป็นชื่อหนัง เขาจะไม่มีความรู้สึก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ number one นะคะ disappointing เขารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันน่าผิดหวังสำหรับเขา ก็คือมันสนุกแหละ แต่มันไม่ค่อยฟินนะคะ ประมาณนั้นนะคะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคำที่เจอบ่อยนะคะ อย่างคำว่า bored ก็จะแปลว่ารู้สึกเบื่อ แต่ถ้า boring ก็จะแปลว่าน่าเบื่อ ถ้าหนูบอกว่าหนูเบื่อ หนูจะต้องบอกว่า I am bored นะคะ ไม่ใช่ I am boring นะคะ I am boring คือหนูกำลังว่าตัวเองว่าฉันเป็นคนน่าเบื่ออยู่นะคะ ซึ่งเราไม่ควรจะว่าตัวเองนะคะ เรียบร้อยครบนะคะ เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นลองรวมคะแนนดูนะคะ 32 ข้อได้ไปเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ก็มาช้าแต่มานานนะคะ คิดว่าปีนี้พอได้ข้อสอบมาจะรีบทำทั้ง 3 คลิปทีเดียวเลยนะคะ เพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยทันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โชคดีในการสอบนะคะ As I always say, if you watch until now, you are the best. แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ